สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทัวร์เซิร์ฟ Minecraft นะ MC สนุกครับนะครับ
สนุกครับนะ ชื่อตามด้านหลัง
นะโอ้คุณออมนะนี่ฮะ ไป
มันก็คือ
นะตึ้ง ไป spawn นะครับ
เอางง
เราก็ยังไม่สำรวจอะไรนะ เราก็มาแล้วก็ cast เลยนะ
อาจจะ
ครับอันนี้ก็คือ
สปาว
ที่ spawn นะครับ
มีถังขยะ
นะนี่ครับและ มีฉายานะ แล้วก็ นี่คือถังขยะนะครับ
อืม
ของอะไรวะ บอสหาตาม map เลยเกิดเองมีบอสด้วย เวลยิ่งเยอะยิ่งตีแรง
อืม
อันนี้ก็คือพวก donate นะครับ มีปืนนะ มีค้อนสายฟ้านะ มี jetpack แล้วก็มี Tiny Sword นะ คลิกขวาแล้วทุกอย่างจะกระเด็น
อืม
นี่ก็จะเป็นพวกของนะ นี่ก็คือตลาดนะ แต่มันคลิกเพื่อซื้อนะ
ตอนหนังสือเน่าหน่อยนะ
แล้วก็สร้างของให้ด้วยนะ ก็คือ Market Create ราคาของจำนวนของนะ คลิกขวาเพื่อดูของว่าได้ยังไงนะครับ นี่คือพวกขายอาหาร ขายต่างๆนะ แล้วก็มีปืนด้วย
จะ
ปะ
ไปดิ
นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ อย่าเข้า มันบอกว่าปิดปรับปรุง คืออะไรไม่นะครับ เราจะไม่ลองขานะ ออกไม่เป็น นี่ก็คือ ประตูวาร์ปนะฮะ ไปฆ่ามอนนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือไป home zone ไปฆ่ามอนนะ เข้าแล้วรอ1
ข้า
วินะครับ
อย่างนั้นแหละ
แล้วก็คลิก โอ้ยซอมบี้กอทองอีกแม่ง
แมงมุมถ้ำอีก
โอ้โหโคตรเยอะอะโอ้โหเลือดเยอะมาก ติดพิษอะ
อย่าตีกันนะเว้ย
ตีกันได้ด้วยที่ไหนอะ
หรอ
เนี่ยกูตัดหน้ามึงยังไม่ เนี่ยดูดิ
ติดพิษ อย่าพิษนะ
เนี่ยมันไม่ใช่ VPA เลยออกเลยอะ
เกือบตายเลยอะ ได้หมวกมา
มีแค่รองเท้าเอง
เอ้ยเอ้ยเจหันหน้ามาดิ
ทำไม
ธนูปักกลางกระบาลเลย
ใช่ไหมอ่ะนี่ก็คือ FBC นะ นี่ก็คือขายของฟาร์มนะ ได้น้ำเป็นบล็อก
อืม
แล้วก็ miner นะ นี่ก็คือที่ขุดเหมืองนะ ติด fortune นะฮะการ
อืม
unbreaking
อืม
และนี่ก็คือโพนะฮะโพ เรียกว่าอะไรวะ ลาพิษนะฮะ ลาสุไล
ไอ้เจ มึงอนาถวะ
นี่คือดาบนะ ขายดาบ ขายของที่จะฆ่านะ นี่ก็คือ ของเอาไว้แลก ของเอาไว้แลกยศนะ
ไอ้เจอนาถมากอะ
เฮ้ยฉายา นะครับ นี่ก็คือของ
ธนู
archery นะฮะ ธนูนะ แล้วของแลกฉายานะ นี่คือที่ไว้ฆ่าซอมบี้นะฮะ
ดาบ
กับหมวก กับเสื้อ กางเกงนะฮะ ตอนนี้ก็คือ นะ quest เริ่มต้นนะ quest เอาของนะเป็น quest เริ่มต้น
นะครับ
เอาไปแลกของ นี่คือที่นักตกคนตกปลานะ
มันจะถอนหายใจแล้วหนา
โอ้โห รู้แม่มัน แค่นี้นะครับแล้วก็มี NPC ตรงนี้ตัว เป็นที่ไว้สับค้าบอสนะ
อืม
มีบอสอยู่นะในเกมนี้แล้วก็มีหมวกมีเสื้อมีครบนะครับแล้วนี่ก็คือ คนขายปืนนะอะไรวะ
เตียง
เป็นยศนะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรไป
ไม่มี
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีโอ้
โอ้ยโดดสูง
ย โอ้ตกใจตกใจหัวใจโอ้เจ็บ
โชคดีเมื่อกี้ขึ้นไม่ติดหลังคา
เฮ้ยบอส มีบอสด้วย มันตบอะไรกันวะ เฮ้ยบอสไม่ใช่วะ
ไอ้ย
ใช่บอสวะ ช่วยกันตีช่วยกันตีร่วมด้วย โอ้ตีแทบไม่เข้าอ่ะ
อืม
เชี่ย ตีเข้ามุมเลยเข้ามุมโอ้โหตบดอกเดียวตายอ่ะ
เหรอ
เออท่าทาง
ก็เราไม่มีเกาะ
เนี่ยโอ้โหแม่งโอ้โหจีเจเนเรตโคตรเร็วอะมึงเห็นปะ
อืม
ลงปุ๊บขึ้นเลย
ต้องใช้ด้าบล็อกพันอะ
ใช่แม่งอะไม่ต้องตีหรอกเปลือง ตีไม่ตายออม มันตีแล้วเลือดมันขึ้นแหละมันจะตีตายไหมเนี่ย นะแล้วก็ ประตูใหญ่นะ
ไปเดินเล่นมั่งเอาไปติดพิษอีก ตายแน่วะ
ไหนอะ
ติดพิษอะ
ไม่ตายถ้าติดพิษมันจะติดอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
มันจะเหลือมันเหลือหัวใจครึ่ง
เหลือไว้ทำหอกไร
เอ้าไอ้บอสมีการตายด้วยเฮ้ย
เอาเหรอ
เออเนี่ยดูดินี่ มันเขียนว่าออกไปสร้างบ้านได้เลย
นะ
ใครสร้างบ้านบนลอยฟ้า
อืมงั้นลองทุบ
ทุบ
ไม่ได้ ก็ไหนบอกออกจากเขตแล้วสร้างบ้านได้ไง
อะไร คนตีน
ก็เนี่ยทุบยังไม่เห็นได้เลย
มีอะไรอีกวะที่
เนี่ย
spawn เอา spawn ทับ spawn มาเลย
ต้องรอ cooldown 1 วิ
เดินตรงมัน เดินตรงมา ให้ทำไมคนอื่นค้างวะอ๋อ
ตรง มันแหลก
มันไม่แหลกอะนะอันนี้ก็จะเป็นของฟรีใช่ปะ
มีอะไรฟรีอ่ะ
นะ เป็นของฟรีนะฮะ
อาจจะเกาะ
นี่ก็คือเกาะนะฮะยัดใส่หมวกไป
เกาะเกาะ
นี่ก็เกาะเสื้อ
เกาะ ดาบ เชือก
กางเกงอะ
เลื่อนไม่ regenerate อะ
ก็ไม่ยอมกินของนะกินเนี่ย เสื้อไม่มีแค่นี้นะ
ไปเดินเล่น
อะไรแหละ
เดินเล่นเดินเล่น
เล่นตรงไหนอะ
แถวเนี้ย
มีบอสไหนวะแล้วกูกระโดดได้ไงวะสูงๆอะ
ไม่รู้มันกิฟเอฟเฟกต์ให้มั้ง
โคตรไวอะ แป๊บเดียวกูหมดเลยตกใจกระโดดเล่นอยู่ดีๆลอยเป็นโยด ออกเลยอ่ะออกไปทั้งบ้านสักหนึ่งหลังมั้ง
โอ้ยหนู
เอ้ยอะไรอ่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้วะมีคนบินได้แล้ว
ดอก
เป็นแอดมินหรือเปล่า
แอดมินแกล้งคน นะ
อะไรอ่ะ
เปล่าแอดมินมันแกล้งเด็ก
มันชื่อ donator มันเป็นคน donate เกิน800ไป
เหรอ
เออ
อ่า
เจอบ้านเต็มเลยนะ
TP ได้ไหม TP ไม่ได้
มึงอยู่โซนไหนอ่ะออกมาเลยออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย TPA ได้
ออก เออ
TP ไป
GPA CC EPT
ไอ้ห่าต้องรอ1 วิอ่ะ เอาใหม่ ต้องรอ1 วิตลอดนะ เฮ้ยโดนอีกดอกหนึ่งตายนะเว้ย
โดนไลท์ไม่มี monster
เออธนูเมื่อกี้
ยิงคนได้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีต้นไม้กูสร้างพานเลย
<laughs>
ใช่เหรอกลับอะ กลับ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 ละ spawn ละ I get back to the spawn
เออ
โอ้โหสายฟ้าตัดผ่านหน้าแหละ นะครับ
แล้วอยู่ไหนอะเนี่ย
นี่แหละอยู่ที่เดิม อยู่ที่เปิดอะ
แบบ อ้าวไอเจดำดินเหรอ
ตำดินมึงขึ้นไปอยู่ด้าน
ก็เห็นดำดินอะ
อีกข้าง นะครับวันนี้เราก็ขอจบการทัวร์เซิร์ฟ Minecraft สนุกครับนะเพียงแค่นี้นะครับ
จบบบ
จบนะฮะบ๊ายบายงงเงงครับ